สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพิมจะเอาเครื่องสำอางที่บังเอิญพิมได้มาจากของแบรนด์ทางโพลานะคะก็เป็นเครื่องสำอางญี่ปุ่นที่ปกติตัวเองเข้าไม่ถึง <laughs> แล้วเพราะว่าแบบมัวมัวแต่วุ่นเวอร์กับเครื่องสำอางอเมริกันอยู่นะคะก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแต่งให้ดูในลุคนี้นะคะให้ดูก่อนกันว่านี้มีอะไรบ้างนะคะเผื่อจะได้แบบเวลาระหว่างวิดีโอจะบอกได้ไม่ครบนะคะอันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะตลับอลังการนะคะเป็นแป้ง อ่ะผสม รองพื้นนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ เป็น คอนซีลเลอร์นะคะของ Silfique แล้วก็จะมีในเซตของ Vivoke นะคะที่เป็นตลับแดงๆแบบนี้โดยที่ตลับแรกตลับเล็กเนี่ยจะเป็น ครีมอายแชโดว์นะคะซึ่งพิมใช้ทุกชิ้นนะคะที่วันนี้ไปเอามาให้ดูตรงนี้อันถัดมาเป็นอายแชโดว์สามสีที่เป็นแบบฝุ่นแล้วก็สีริมสุดอันนี้จะเป็นสีครีมแบบเนื้อครีมไม่ใช่สีครีมเนื้อครีมนะคะอันถัดมาจะเป็น blush on นะคะ และสองสิ่งสุดท้ายนะคะเป็นลิปสติกนะคะซึ่งวันนี้พิมทาสองสีเลยนะคะผสมวันนี้ตอนแรกพิมทาให้เห็นสีหนึ่งก่อนอีกสีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาผสมกันนะคะเพราะนั้นก็ลุคนี้แต่งไม่ยากเลยพิมพ์ให้ทีละ step ด้วยนะคะว่าแต่งแต่น้อยค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเผื่อคุณแบบว่าอุ๊ยวันนี้พกไปเฉพาะอันนี้นะคะมันก็สามารถแต่งมากมายได้หลายแบบนะคะค่อยๆเพิ่มได้ไม่ใช่ว่าแบบว่า fix อยู่แค่แบบนี้แบบเดียวนะคะอย่าลืมพกขนตาปลงขนตาปลอมมัสคาร่าอะไรติดไปด้วยนะคะเอาละค่ะติดตามชมได้เลยค่ะลุคนี้แต่งไงกันบ้างค่ะมันต้องมีมันต้องมีนะคะวันที่ประเภทแบบนี้คือตื่นเช้ามารีบวิ่งกระเด็นออกไปนอกบ้านก่อนนะคะแล้วกลับเข้ามาอีกทีแล้วค่อยมาแต่งหน้าเราไปนู่นไปนี่ต่อนะคะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พิมเป็นแบบนั้นเช่นกันนะคะโดยที่แน่นอนตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ต้องทาครีมกันแดดพอทาครีมกันแดดเสร็จจะเป็นอะไรไปไม่ได้ต้องใช้เจ้านี่นะคะ โปะลงไปเพื่อไม่ให้มันมันแล้วทีนี้พอกลับมาถึงบ้านจะแต่งหน้าทำไงล่ะนะคะสามารถจะเอามือเนี่ยนะคะ ผ่านก๊อกน้ำสะบัดสะบัดแล้วก็แปะๆบนใบหน้าแล้วก็กระดาษทิชชู่ซับหรือคุณจะใช้พวกเขาเรียกว่าสเปรย์น้ำแร่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับของพิมพ์เนี่ยอันนี้นะของพิมพ์ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะพิมพ์มาแบ่งเทใส่เจ้าขวดอันนี้เป็นในเช่าขวดฟอกกี้ธรรมดาธรรมดานี่เองนะคะ เพื่อที่จะใช้ ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่คุณพกไปนอกบ้านเนี่ยถ้าเกิดคุณพกไซส์นี้เนี่ยพิมพ์ว่าไหลหลุดนะของพิมพ์พิมพ์ทนไม่ได้นะพิมพ์ก็จะพกไซส์ที่เล็กเท่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะจากนั้นไม่ว่าจะรอให้มันซึมสักพักหรือว่าจะใช้กระดาษทิชชู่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 ซับก็ได้ค่ะ เพื่อเอาเจ้าแป้งออกนะคะ แล้วก็เอาความมันที่ไป วิ่งไปเดินไปทำนู่นทำนี่ข้างนอกบ้านมาแล้วนะคะออกไปด้วยเช่นกัน เอาละค่ะพิมพ์แต่งไกด์หนึ่งข้างเสร็จไปแล้วนะคะแต่งเสร็จแล้วจะได้ลุคอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะทำค่อยๆทำให้ดูเป็น step step ไปนะคะว่ามันค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มอะไรยังไงได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราใช้อันนี้กันนะคะเจ้า Vivoke คือเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเครื่องสำอางของเขาทั้งหมดก่อนดีกว่าไหมจะได้พอจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะจะเป็นในเซตของ Vivoke หรือว่าเจ้าสีแดงๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็น blush on นะคะจะเป็นสีนี้ แล้วก็จะมีที่เป็น ครีมอายแชโดว์นะคะ ซึ่งดูธรรมดาธรรมดาแต่มันทาขึ้นมาแล้วสวยอลังการนะคะ จะเป็นสีทองสีขาวนะคะ แล้วก็อันถัดมาจะเป็น อายแชโดว์ palette นะคะ ซึ่งเป็น palette สีน้ำตาล อันนี้ และสำหรับที่เป็นใน Vivoke เหมือนกันนะคะ จะมีลิปสติกสองแท่งที่มีจะเป็นเบอร์ สี่สิบสี่ สีน้ำตาล แล้วก็เบอร์ เจ็ดสิบแปด สีแดงนะคะ จะมีสองสีด้วยกันวันนี้ก็แล้วแต่ว่าอยากจะเลือกเลือกใช้ไหน แล้วก็มีที่ไม่ได้อยู่ในชุด Vivoke นะคะ แต่ว่าเป็นของ Pola กันคือ Silfic นะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัว คอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์สองสี เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยวันนี้อากาศร้อนมากเลยอะยังไม่ทันจะทำวิดีโออะไรเท่าไหร่เลยนะคะ เหงื่อมาเหงื่อมาอ่ะนะคะ ขั้นตอนแรกพิมจะใช้เจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ครีมอายแชโดว์นะคะ โดยที่ใช้นิ้วเลยนะคะ ใส่จุ่มลงไปในสีอ่อนก่อน แล้วก็ลงให้ทั่วบนเปลือกตาเลยค่ะ ความจริงนะคะ ใช้แค่ palette เจ้าสองสีเนี้ย คู่เดียวเนี่ยพิมว่าก็โอแล้วนะในวันที่แบบว่าสบายๆแต่งแบบไม่ได้อะไรมากมายนะคะ อยากจะดูแบบ natural อะไรแบบนี้ธรรมชาติ นะคะ สีมันสวยมาก จะให้ดูว่ามันแบบว่ามีประกาย ไม่รู้ว่าทางในกล้องมันเห็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากนั้นนะคะใช้สีทองค่ะ พิมจะใช้วิธีกดๆลงที่ช่วงหางตานะคะ เพื่อให้ได้เป็นเบสสำหรับ การแต่งอายแชโดว์แบบฝุ่นต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณจะแต่งแค่ ใช้แบบครีมก็ได้แล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็เอาที่อยู่บนปลายนิ้วเนี่ยค่ะไล้ไปที่ แนวขอบ ตรง ขนตา แล้วก็ทำเป็นคัดเบ้าข้างบนเบาๆเบาๆนะคะ ดูจากไกลๆก็คือจะจะเกิดแสงเงาเรียบร้อยนะคะ คุณอยากจะแค่นี้ก็ได้ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ติดขนตาปลอม ดัดขนตาปัดมาสคาร่าอะไรนะคะ แล้วก็ไปได้แล้ว นี่คือนี่คือสบายสบายที่สุดหนึ่งลุคหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันชัดมากขึ้น สามารถจะแต้มเพิ่มเพื่อให้สีมันชัดมากขึ้นนะคะ แต่เนื่องจากว่านี้เดี๋ยวพิมจะต่อด้วยสีฝุ่นนะคะ ใน palette นี้ต่อไป เพราะฉะนั้นก็จะมีสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็สีครีม สีครีมก็แน่นอนเอาไว้ลงที่ ใต้คิ้วนะคะ อย่างแรกเลยพิมเอาใช้สีน้ำตาลอ่อนก่อนนะคะ สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยพิมจะค่อยๆลงตรงช่วงนี้ ตรงช่วงเปลือกตาให้มันชิดๆแนว ขนตาหน่อยนึงนะคะ ช่วงแรก พยายามเกลี่ยให้กระจายนะคะ แล้วก็จะลากขึ้นมาข้างบนนิดนึงเพื่อให้แบบว่าเกิดเป็นเบ้าตา เพื่อให้มันดูเข้มมากขึ้น เพราะว่าสีครีมอายแชโดว์เนี่ยมันจะเห็นแต่ว่ามันจะสีมันค่อนข้างอ่อนนะคะ เพราะนั้นก็ถึงได้บอกเหมาะกับวันที่สบายๆ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะแต่งให้มันดูมากขึ้น อีกสักหนึ่ง step ไปทำงานตอนกลางวัน อาจจะเพิ่มสีน้ำตาลอ่อนนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าไปได้ แต่สำหรับพิมพ์วันนี้นะคะ พิมจะเพิ่มสีน้ำตาลเข้มเข้าไปด้วย จัดไป นะคะ มันลงตรงช่วงหางตา คัดให้เข้มขึ้นไปอีกนะคะ ให้เป็นแบบข้างนี้ แล้วก็มาลงที่ตรงช่วง ขนตานิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบว่ามีแนวเข้มมากขึ้น เพราะว่าลุคนี้เนี่ยเราไม่มีอายแชโดว์สีดำนะคะ เนี่ยดูตาโตแล้วก็มีมิติมากขึ้นทันที อย่างง่ายๆ ไม่น่าเชื่อนะคะ จากนั้นเนี่ยพิมจะใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็น สีครีมนะคะ ถ้าเกิดคุณมีสีขาวใช้สีขาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อครั้งหน้าพิมแนะนำถ้าเกิดคุณอยากจะใช้สำหรับเขียนที่เส้นน้ำตาข้างล่างนะคะ ใช้สีออกครีมครีมมันจะดูแบบ ธรรมชาติมากกว่า บางทีสีขาวมันดูขาวขาว บางทีขาวกว่าลูกตาขาวเราอีกนะคะ ก็จะดูโดดไปเยอะ ถ้าเกิดใช้สีออกครีมครีมเนี่ย ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ทำให้ตาดูโตขึ้นนิดนึง <laughs> นิดเดียวนะคะ จากนั้นพิมใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาล อ่า นี่สีน้ำตาล มีประกายเล็กๆนะคะ พิมก็จะมาเขียนที่ขอบตาด้านล่าง เขียนที่ตรงช่วงเส้น แนวขนตานะคะ เพราะเราเมื่อกี้ตรงเส้นน้ำตาเราเขียนด้วยสีครีมไปละ ให้หนาที่สุดตรงช่วงหางตานะคะ มันจะได้ไปประจบ ประจบและประกบกันกับเจ้าสีน้ำตาลที่เราคัดเบ้าไว้ข้างบน อืม อะไรแบบนี้ จากนั้นเปลี่ยนมาอีกหนึ่งอัน <laughs> อายไลเนอร์นะคะ นี่สีดำค่ะ สีดำสนิทนะคะ พิมพ์ใช้เป็นแบบดินสอเพราะพักหลังนี้พิมรู้สึกว่ามันง่ายมันสบายนะคะ มันแบบ everything จริงกับเบลมันง่ายมากๆเลยอย่างนี้สำหรับเจ้าสีดำนี่นะคะ พิมพ์จะเขียนเฉพาะที่ช่วงหางตา แล้วเดี๋ยวค่อยเอาแปรงไล่ ให้มันเป็นเชฟ เขียนแค่ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยพิมจะใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเอาเนี้ยค่ะ ค่อยลาก คือพิมจะไม่ได้เขียนอายไลเนอร์ลุคนี้จะไม่ได้เขียนอายไลเนอร์ลึกเข้าไปจนถึงหัวตานะคะ จะเขียนแค่เฉพาะช่วง กึ่งกลางแล้วก็ลากมาที่หางตา คือเป็นลุคที่ดู soft มากๆเลย รู้สึกเหมือนจะเลอะเล็กน้อยเอา เบี้ยวเล็กน้อยนะคะเอาเจ้า cotton bud นะคะมาช่วย ก็แปรงกลับมาอีกรอบ อืมก็จะดูแบบสบายๆไม่ได้แบบโอ้โหต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างงี้นะคะแต่ก็ยังเห็นว่าเป็นหางแหลมๆขึ้นไป จากนั้น ใช้แปรง อันเดิมนะคะที่ลงอายแชโดว์สีเข้มเมื่อสักครู่นี้อู้แปรงลงนะคะจุ่มลงในเจ้าสีเข้มอย่างเช่นจานน้ำตาลเข้มนะคะเอาเฉพาะหัวแปรงค่ะจิ้มลงไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วเคาะทิ้งนะคะแล้วก็เอามาลงที่ตรงช่วงขอบตาล่างนี่เพื่อเป็นการเซตอายไลเนอร์ พยายามทำให้ clean ที่สุดนะคะเราไม่ต้องการให้แบบมันฟุ้งทั่วไปหมดนะ นะคะก็จะได้คล้ายกันมากเลยนะตอนนี้สองข้างนะคะจากนั้นนะคะใช้สี ครีม แน่นอนไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบหู blend กระจายเว่นขึ้นไปข้างบนนะคะนาทีนี้ที่จะช่วย clean up ได้นะคะทำให้ดู นุ่มนุ่มนวลมากขึ้นนะคะใช้สีนี้นะคะช่วยเข้าไป ใช้สีเดียวกันนี้นะคะพิมมาแตะตรงช่วงนี้นิดนึงเพราะตอนแรกมันมีพวกครีมอายแชโดว์อยู่จากนั้นเนี่ย ความสำคัญของลุคนี้ของพิมก็คือใน palette นี้นะคะเขาจะมีที่เป็น cream color เป็นเนื้อครีมเหมือนกันนะคะอันนี้ เห็นไหมอันริมสุดโดยที่เวลาสีเนี่ยนะคะป้ายขึ้นมาแล้วทาบางๆแล้วเนี่ยมันจะมี flake ประกายสีฟ้าเป็นขาวฟ้านะคะแบบนี้อยู่พิมก็จะใช้เจ้าสีนี้ละค่ะที่เป็นสีครีมอันนี้นะคะซึ่งสวยมากเลยปกติพิมจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะหรือเป็นเพราะพิมเฉยไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่นะคะมาลงตรงช่วง หัวตา เครื่องสำอางญี่ปุ่นนี่ใครๆเขาก็บอกว่าอุ้ยมันดีนะมันเหมาะกับหน้าเอเชียเอเชียอย่างเรานะคะแต่บางทีเนอะกระแสยิ่งช่วงนี้นี่หูเครื่องสำอางอเมริกันมันแรงมาก <laughs> แล้วก็แบบนะไปหมดโฟกัสทางนู้นนะคะเครื่องสำอางญี่ปุ่นที่และอย่างเครื่องสำอางญี่ปุ่นราคาค่อนข้างสูงนะบางทีเราก็ต้องคิดเยอะนิดนึง <laughs> จะซื้อแต่ละอันนะคะ จากนั้นนะพิมก็ใช้อันนี้ด้วยนะคะใช้นิ้วนะคะ จุ่มลงไปในเจ้าสี สีขาวนี่แหละค่ะ สีขาวครีมนี่นะคะแล้วมาแตะบนเปลือกตา พิมพยายามเลี่ยงที่จะไม่แตะลงมาตรงช่วงพับตานะคะเพราะว่าพอมันโดนตรงช่วงพับตาปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสที่ระหว่างวันมันจะจับตัวกันเป็นก้อนได้นะคะ เพราะอย่างไรก็ตามมันก็คือเนื้อครีมนั่นเอง แต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะคะ แนะนำว่าเอาแปรงจุ่มเจ้าสีขาวครีมเนี่ยค่ะ อ่อนๆบางๆนิดเดียวนะคะ แล้วกดทับเล็กน้อย มันก็จะยังคงให้สีและประกายส่องขึ้นมานะคะโผล่พ้นขึ้นมา เพียงแต่ว่ามันจะแบบว่าไม่เละเร็วเท่านะคะ จากนั้นก็แน่นอนละค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ปัดขนตานะคะ ดัดขนตาทั้งหลายแล้วก็ติดมาเอ่อติดขนตาปลอม ซึ่งวันนี้เนี่ยพิมพ์ใช้อันนี้นะคะนี่ของ Cosluxe อันนี้เบอร์ สี่ศูนย์สอง นะคะ พิมพ์ตัดออกหนึ่งช่อตรงช่วงท้ายนะคะ เพราะว่าตาพิมพ์ไม่ยาวพอนะคะ ถ้าเกิดคุณตาใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ติดเข้าไปเลยทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปติดขนตาปลอมก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอย่าลืมปัดขนตาล่างนะ วันนี้พิมพ์ปัดขนตาล่างขึ้นมากเลยค่ะ
เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับดวงตานะคะ ตอนนี้ลุคนี้นี่ก็เรียกว่าออกไปเที่ยวกลางคืนได้ทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มก็เพิ่มสีเข้มเข้าไปได้นะคะ ตรงช่วงหางตาแล้วแต่ความชอบนะคะ มาถึงใบหน้ากันบ้างนะคะ ใบหน้าวันนี้พิมจะใช้เฉพาะอันนี้นะคะ พิมจะไม่ลงรองพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมจะใช้สีที่เป็นออกสีแซลมอนแบบนี้นะคะ ในการลงที่ใต้ตานะคะ พวกที่มันเป็นเนื้อครีมแบบนี้มันจะมีความเจ้มจ้นสูงนะคะ เพราะฉะนั้น จะต้องใช้นิ้วค่อยๆวอร์มมันขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาป้ายใต้ตา <laughs> ไปเอาเจ้า พาเลตอันนี้นะคะ ป้ายให้มันเป็นแบบว่านะ ตรงจุดที่เราต้องการแล้วปรากฏมันออกมาก็หาเล็กๆนะคะ หาตัวเองหน้าตัวเองในกระจกก็นะขำ จากนั้นนะคะค่อยๆเกลี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณใช้พวกคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าหุ้ยมันแห้งมากมันแห้งเกินนะคะ มันเกลี่ยไม่ไปอะไรพิมก็แนะนำด้วยวิธีของพี่ตั๊กมยุรานะคะ เอา eye cream อะไรพวกนี้ค่ะที่เราใช้แล้วเนี่ยบีบนิดนึงนะคะ แล้วก็แต้มผสมลงไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆเกลี่ย คือเจ้า eye cream เนี่ยมันก็อ่อนโยนและอ่อนบางต่อผิวเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้มันดูชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับพวกคอนซีลเลอร์เนี่ยพิมเองไม่แนะนำให้คุณใช้มากมายนะคะ ใช้เพียงเพื่อแค่กลบหรือว่าปรับสภาพสีผิวนิดหน่อย ก็เพียงพอไม่ได้ต้องโอ้โห โหมประโคมลงไป แล้วก็หนาด้วยนะคะถึงเวลาพอหนาปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นตกล่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับมาปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเจอแล้วคุณก็จะเจอซ้ำซากอีกนะคะ มาถึงแป้งบ้างจะบอกว่า ตลับสวยงามมากนี่คือตลับนะคะ นี่เป็นแป้ง Whitissimo นะคะ ของพิมจะเป็นเบอร์ เอ็น หกสิบสอง เผื่อใครอยากรู้พิมใช้แป้งเบอร์อะไรมันจะยอมโฟกัสไหมเนี่ยเนี่ยนะคะ เอ็น หกสิบสอง โอ้ในที่สุดนะคะ เอ็น หกสิบสอง นี่หน้าตาแป้งแบบนี้ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตอนได้มาเนี่ยคือมันจะเป็นกล่องแยกกันตลับอันนึงแล้วก็ตัวแป้งอันนึงนะคะ แต่พิมเองพิมก็จะไม่ใช้อันนี้หรอกนะ เพราะว่าพิมไม่ค่อย ชินในการที่จะใช้ฟองน้ำในการลงแป้งนะคะ พิมก็จะใช้แปรงพิมเนี่ยแหละค่ะ จุ่มลงไปเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แป้งเองก็ไม่ได้ต้องหูลงจนหนาเช่นกันนะคะ พิมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าผิวคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะ แบบแต่งแบบโชว์ผิวได้นะคะ ก็คือใช้คอนซีลเลอร์กลบเฉพาะจุดที่สำคัญ แล้วก็ใช้แป้งลงบางๆ โชว์ผิวได้เลย ถ้าคุณที่แบบว่าแก้มเป็นคนแก้มชมพูอยู่แล้วเลือดฝาดขึ้นเยอะๆ ก็ไม่ต้องปัดแก้มก็ได้ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดคุณลงแป้งบางๆนะคะ สีของแก้มคุณเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาอยู่แล้ว ไม่ต้องลงเลยหู ทั้งประหยัดทั้งได้โชว์ผิวด้วยอะไรมันจะดีกว่านี้นะคะ มาถึง blush on นะคะ แน่นอนมีสองสีคือสีชมพูนะคะกับอีกอันนึงเป็นสีแบบออกสีเหมือนกับเอ่อ บ่มแดดนิดๆและสีนี้จะมีประกายค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองลงกันเลยดีกว่า พิมจะใช้เจ้าสีชมพูเข้มก่อนนะคะ สีออกส้มๆมากกว่าเป็นออกคอรัลอะไรประมาณนั้น ลงที่ตรงนี้ อย่าเยอะ คนบอกว่าเวลาปัดแก้มให้ยิ้มไปด้วยนะคะ จะได้แบบ รู้ว่าถึงเวลายิ้มและหยุดยิ้มแล้วเนี่ยสีมันจะไปอยู่ตรงไหน มีคนปิดประตูแถวนี้ดังมาก ไม่รู้เข้าไปในกล้องไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะคะ จากนั้นนะคะพิมจะใช้สี นี้ ในการลงตรงช่วง เหนือโหนกแก้มนะคะเป็นการไฮไลท์เล็กน้อย พิมใช้พิมสลับมาใช้แปรงที่มีขนาดเล็กลงนะคะสีนี้มันจะบลิงมากเพราะนั้นเวลาลงต้องลงแบบระมัดระวัง เอานิ้วช่วยเกลี่ย ถ้าเกิดคุณพึงใจนะคะอยากจะลงตรงช่วงแบบว่าสันจมูกอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะมันจะทำให้เกิดเงามากยิ่งขึ้นนะคะ สีนี้นะก็ยังพอได้อยู่นะคะไม่ถึงกับแรงมากเกินไปนะ ก็เรียกว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายอย่างเดียวแล้วนะคะลิปสติกนะคะคือตัวพิมเองนะขณะนี้เนี่ยนะพิมชอบที่จะ ทาสีแดงก่อนนะคะเสร็จแล้วทับด้วยสีน้ำตาลอันนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พิมจะเอาไงดี ทาให้เห็น <laughs> ทั้งสองสีดีไหมทาริมฝีปากล่างด้วยสีน้ำตาลริมฝีปากบนด้วยสีแดงนี้คุณจะได้เห็นสีนะคะเดี๋ยวคุณค่อยเมมมารวมกันดีไหม อ้าวไปเมมซะอีกอ๋อ นี่คือสีน้ำตาลนะคะข้างล่าง ส่วนด้านบนจะเป็นสีแดง คนละโทนกันนะคะ ก็จะเข้มสีแดงก็จะเข้มเยอะกว่านิดนึงแต่เวลาพิมพ์ปกติพิมทาพิมจะทาผสมกันสองสีคือเอาสีแดงลงก่อนแล้วก็สีน้ำตาลทับ แต่นาทีนี้ไม่เป็นไร ผสมไปได้เลย เนี่ยค่ะนี่จะเป็นสีที่พิมทามากที่สุดในช่วงนี้นะคะเพราะว่าลิปสติกคู่นี้ของเขาเนี่ยพิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาผสมอะไรลงไปนะคะเป็นเจ้า Pola Vivoke ลิปสติกอันนี้เพราะว่ามันตอนแรกพิมเป็นคนที่เวลาเห็นลิปสติกที่มันอยู่ในแท่งลักษณะอย่างนี้ทีไรเนี่ยพิมจะมี ความทรงจำตั้งแต่วัยเด็กว่าลิปสติกที่มันอยู่ในแท่งแบบนี้แห้งมากทาแล้วมันจะตกร่องมันจะแบบลงไปในริมแบบเนี่ยค่ะร่องริมฝีปากเงี้ยแล้วมันก็จะไม่สวยแล้วถึงเวลาเขากินอะไรแล้วมันก็จะเหลือเฉพาะขอบด้านนอก ขอบด้านนอกข้างในคือจะหมดแล้วมันก็จะเหลือเป็นกรอบปากน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งไอ้เขาเจ้าสองคนนี้เขาไม่เป็นนะคะเขาแบบนุ่มแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นคือสามารถที่จะ อย่างนี้ได้นะคะถ้าเกิดปากมันแห้งมากบางทีเราทำไม่ได้มันจะได้แค่อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุคนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือใช้เครื่องสำอางญี่ปุ่น <laughs> ดีใจนะคะเอาละค่ะก็ง่ายๆนะคะไม่ยากอะไรมากมายนะคะสามารถจะลองแต่งได้หลาย step หลายขั้นตอนตั้งแต่อ่อนค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดเข้าไปนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันดูดราม่ามากอัดอายไลเนอร์ให้มัน cat eye มากขึ้นไปกว่านี้นะคะก็ยังได้อีกนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ